ถึงแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ ดูก่อน อะไร บอกเฮียดีโทรมาทำไมไลฟ์อยู่ อันนี้ปู่นะคะ ปู่อยู่ด้านหน้า อันนี้เป็นปู่ นี่ปู่กับย่า ปู่กับย่า ก็มีคนเอาของมา ถวายเรื่อยๆค่ะ คนเอาของมาไหว้มาถวายเรื่อยๆ ลมแรงมาก จะพาเดินดูนะคะ นี่เป็นปู่กับย่า ก็เรากำลังทำ ลำตัว ก็บอกว่าให้บอกเฮียว่าเฮียโทรมาทำไม กำลังไลฟ์อยู่ นี่ค่ะ ก็กำลังทำโครงปู่ นี่เขาก็เอาน้ำขึ้นแล้วนะคะ สูบน้ำขึ้นแล้ว ก็ลงเสา แดดแรงมากที่นี่ เอาหญ้าเทียมมาปูไว้ เพราะว่าเวลาคนมากราบไหว้ปู่ก็ จะได้มานั่งไหว้ปู่ได้เลย นี่ ปู่ หนูต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งอ่านคอมเมนต์เพราะว่าแบตจะหมด คนโทรเข้า ก็มีคนมากราบมาไหว้เยอะค่ะ คนมาไม่ขาดสายเลยค่ะ มากันตลอด เอาบายศรีมาถวาย เอาน้ำ เอาน้ำแดงผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ เยอะมาก เยอะมากๆ ใครที่อยากมากราบไหว้ปู่ก็มาได้เลยนะคะ มาดู หนึ่งนึกว่าเขาลงเสาแล้ว เขายังไม่ได้ลงเสา เสาเอก เสา100 เมตรได้ ประมาณ100 เมตร ห่างจากบ้านหนึ่ง พามาดูปู่ ปู่ใจดีมาก ปู่ใจดี ปู่ใจดี ปู่เมตตาใครมีโอกาสก็มากราบไหว้ได้นะคะ มีโอกาสมาที่บ้านได้มากราบบารมีท่านมาขอพรท่านมาที่บ้านได้เลยนะคะ ไม่หวงนะคะ ให้มากราบไหว้บูชาปู่ที่บ้านได้ห่างจากบ้านหนึ่งประมาณ100 เมตรอะค่ะ ในบ้านหนึ่ง ห่างจากบ้านหนึ่งประมาณ100 เมตร นี่บ้าน หนึ่งเอง เลยคิดว่าน่าจะไม่อยากให้เล่า ไม่อยากให้เล่าไม่อยากให้พูดถึง หนึ่งไม่ได้กดอะไรเลยค่ะหนึ่งไม่ได้โดนหน้าจอเลยนะ จู่ๆก็เด้งไปเอง แล้วกลับมาที่ไลฟ์ก็ไม่ได้แล้วอะค่ะ หนึ่งก็เลยโอเคแปลว่าไม่ให้เล่าโอเคหนึ่งจะไม่เล่าหนึ่งจะไม่เล่าหนึ่งจะไม่ดื้อนะคะหนึ่งจะไม่ดื้อไม่ให้เล่าก็คือไม่เล่า เพราะว่าทุกลูกเพจจะรู้อยู่แล้วค่ะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแปลว่าเล่าไม่ได้แปลว่าไม่ให้เล่า โอเคไม่เล่านะคะ นี่หนึ่งให้อะไรไปนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะ วนให้หนึ่งรอบนะคะอ่ะลูกค้าขาใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะฟังให้ดีนะหนึ่งนะคะเป็นแม่ค้าขายเครื่องรางเครื่องรางร้านหนึ่งผ่านการทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยแล้วทุกชิ้นเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มคือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพท่านไม่ให้เล่าเนี่ยหนูคิดว่าน่าจะใช่หนูก็เลยไม่เล่าแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยเล่านะคะ ไม่เล่าแล้วไม่กล้าเล่านะคะ ตกใจ บอกเลยว่าตกใจมาก ตกใจมาก งวดนี้เป็นงวดที่7เนาะที่รัฐบาลไทยเข้า งวดหน้าเป็นงวดที่8แล้วหนึ่งก็มั่นใจว่างวดหน้างวดที่8ต้องเข้าอีก หวยออกวันอาทิตย์ หวยออกวันอาทิตย์ งวดที่8วันที่2ต้องเข้า ต้องเข้าอีก อ่ะ ทุกคน แคป ใครรอธูปปู่ก็คือรอในกลุ่มนะคะเพราะว่าธูปปู่เนี่ยจะให้ก่อนในกลุ่มอยู่แล้วให้ในกลุ่มก่อนการไลฟ์สดอยู่แล้วนะคะ ให้ในกลุ่มก่อนการไลฟ์สดอยู่แล้ว บารมีปู่หนึ่งไม่พูดเยอะนะคะเพราะว่าบารมีปู่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปังมากขนาดไหนปู่ให้พวกเรามามากขนาดไหนนะคะหนูไม่พูดเยอะเรื่องบารมีปู่ใครจะบูชาปู่499 บาทจัดส่งฟรีค่ะทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์หนึ่งนะคะลูกค้าขาทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์นะด้านหลังจะเป็นอาจารย์ค่ะด้านหน้าจะเป็นองค์ปู่ด้านหลังจะเป็นอาจารย์นะคะเป็นงานพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะลูกค้าขาไม่ใช่ลูกค้าได้ไปแต่เหรียญนะลูกค้าจะได้ไปทั้งกล่องแบบนี้ใครจะบูชา499 บาทจัดส่งฟรีใครรับ CF มาค่ะ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตปิดไลฟ์เหรียญปู่499 บาทค่ะเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ